สวัสดีครับอยู่กับช่องเงาะป่าลั่นทุ่งครับวันนี้ผมพามาดูเชือกครับที่ทีมงานของผมใช้นะครับก็จะเป็น เชือกสามห่วงครับ เชือกสามห่วง หนึ่งถุงครับมีแปดม้วน หนึ่งถุงมีแปดม้วน อ่าหนึ่งถุง สามพันหกร้อย บาทครับ เพื่อนๆใช้เชือกยี่ห้อไหนครับในการอัดฟาง ส่วนทีมงานผมครับทีมงานดวงดีค้าฟางใช้ สามห่วงเบอร์แปดครับ <coughs> เป็นสามห่วงเบอร์แปดนะครับ นี่ครับ สามห่วงเบอร์แปด นะครับอันนี้คือเบอร์แปดนะครับ ทำไมถึงใช้สามห่วงเบอร์แปดครับ เพราะว่าผมลองใช้ ดูแล้วครับจะได้ต่อคู่นะครับ การอัดฟางต้องใช้หนึ่งคู่นะฮะถึงจะอัดได้ หนึ่งคู่จะได้ประมาณห้าร้อยกว่าก้อนครับ ความยาวของก้อนก็อยู่ที่เมตรห้าถึงเมตรสิบนะครับ ที่ใช้กัน ก็ ลอง ตั้งมิเตอร์นะครับตั้งมิเตอร์นับก้อนครับ จะได้ห้าร้อยกว่าก้อนครับ เพื่อนๆใช้ยี่ห้อ อะไรกันครับตอนนี้ถึงฤดูการอัดฟางครับ เชือกเป็นส่วนสำคัญมากครับ ของการลงทุน คู่หนึ่งก็เกือบ หนึ่งพัน บาทนะครับ ตก ค่าใช้จ่ายตกก้อนละ สองบาทนะครับเชือกเชือกอยู่ประมาณก้อนละสองบาทที่เราต้องคำนวณด้วยนะครับไม่ใช่ว่าเราจะอัดในราคาที่ ต่ำกว่าคู่แข่งหรือถูกกว่าคู่แข่งเราต้องคำนึงถึง ค่าใช้จ่ายครับไม่ว่าจะเป็น ค่าเชือกค่าน้ำมันนี่แหละครับ เพราะว่าเป็นเป็นส่วนสำคัญมากเลยครับในการลงทุน การอัดฟางนะครับ นี่ของผมใช้เป็น สามห่วงครับ เครื่องที่ผมใช้ครับนี่ ใส่ไปเลยครับปกติใส่ได้แปดม้วนนะครับใส่ช่องละสอง สองม้วนครับ มี นี่ครับอันนี้ใช้จริงครับ ใช้งานจริง เส้นเล็กครับ เชือกเบอร์แปดสามห่วงเส้นเล็กมากครับ มันถึงได้จำนวนก้อนเยอะครับ นี่แหละครับ อันนี้ผมใช้คู่กับ ซิโคเลียนะครับ เป็น ซิโคเลียครับ สองห้าสี่เจ็ด S เอส อี นะครับตัวนี้คู่กับตัวนี้นะครับ แต่บางท่านก็ เลือกใช้ ยี่ห้ออื่นนะครับเพราะว่าแต่ละ เครื่องแต่ละทีมงานก็จะใช้แตกต่างกันอยู่ที่ว่า ตลาด อยู่ไกลขนาดไหนครับ ที่ซื้อนะครับ ร้านจำหน่ายครับ ร้านจำหน่ายเพราะว่า ความสะดวกแต่ละคนแต่ละทีมงานจะไม่เหมือนกันครับผมอันนี้ เงาะป่าลั่นทุ่งขอลาทุกท่านไปก่อนครับสวัสดีครับ